มีมีอาการยังไงครับตอนนี้
ปวดขา
ปวดขา ปวดขาฝั่งขวาฝั่งซ้าย
ข้างซ้าย
ทับเส้นประสาทที่กันนั่นน่ะยายมีอาการที่เป็นข้างซ้าย
อ่าอันนี้
อันนี้ขายังไม่รีบ
อ่า
ขายังไม่รีบ แปลว่าอาการเนี่ยปวด
ย่าขอตังค์หน่อยครับ
เอา
ขาแปลวกับแม่มนไป
โอเค
นอนตะแคงไป
อันนี้คุณยายก็เป็นเป็นอ่าไขสันหลังบ่กระดูกทับเส้น
ยายจะเป็นกระดูกทับเส้น แต่ไม่ใช่เกิดจากข้อกระดูกเอว
อ่า
แต่เกิดจากตะเกิดหน้า
อืม
แต่เกิดจากแต่เกิดหน้าหน้าขาตรงกระดูกอุ้งเชิงกรานตรงเนี้ย
ครับ
เวลายายนอนท่าเนี้ยจะไม่เป็นไรแต่ยายจะนอนคว่ำไม่ได้ ถ้านอนคว่ำยายจะปวดร้าวทันที
อืม
แต่นอนท่าเนี้ยไม่เป็นไร ดีใจจังเลยยาย อันนี้ยายมานวดเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
มาครั้งที่สองแล้ว
แล้วครั้งแรกที่มาเป็นยังไงปวดมากใช่ไหม
จ้ะปวดมาก
หลังจากนวดไปแล้วเป็นไง
ก็ดีขึ้น
อืม
ก็ดีขึ้นเลยจ้ะ
นี่แหละ
อันนี้มามามาแก้อีกรอบที่สอง
รอบสอง
อ่าอ่ะปกติแล้วเส้นเอ็นของเราเนี่ย เวลาเวลาเราขยับผิดรูปมันก็จะไป
ทุกทุกท่านที่
อ่า
ขยับไม่มีไม่มีสติ
อืม
เราจะไปอย่างรุนแรงแล้วกลับอย่างเร็วแบบท่าที่ไม่ได้ตั้งใจหรือท่าที่ตกใจหรือกระทั่งท่าที่หิ้วของหนัก
อืม
แล้วปล่อยวางเฉียบพลันทำไมกล้ามเนื้อบิดตัวแล้วคืนลูก แล้วไม่คืนลูกตามปกติ
อืม
จะคืนมาเฉพาะสรีระกล้ามเนื้อบางมัดก็จะไม่คืนมา
อ่า
อาจจะเป็นถ้าเป็นที่ต้นแขนก็จะทำให้ปวดแขนชาแขน จะเป็นถ้าเป็นที่สันหลังก็จะทำให้ปวดหลังชาหลัง
อืม
อ่าด้านใดด้านที่เป็นปวดตึง แล้วถ้ามันเป็นถึงหลังแล้วยอกมาที่ซี่โครงด้านข้าง ก็จะทำให้เป็นเขาเรียกว่ายอกอก จะทำให้หายใจลำบาก
อืม
ไอจามก็จะยอกไม่มีแรงตาอ้อมมาดูดูเวลาเอาใส่ ดูเวลาเอาใส่ตาก็จะบูชาครูโดยการเอาใส่ตะข้องเลยสาธุเอาสาธุเออตามกำลังศรัทธามีเริ่มต้นอยู่ที่สองร้อยบาท
อ่า อ่า อ่า
ในการมารักษาแต่ละครั้งค่ะ
บ้านซาหาบ้านลือ
ครับ
สบายใจแล้วป่ะ
นะ
บุญดูแลน้ำไหลตา
ยี่ก็มาบ้านน้องหนองขับรถอยู่กับเขาบอกกัน
ครับ
กับหลวงหลวงพ่อวุฒิกับบักตีบักเติมอยู่เขาซุมไม่เสียอยู่น้ำกันอยู่
ครับ
ก็ที่ได้กลับก่อนทุกนี้เพราะว่าจะไปทั้งที่ไปนะทุกนี้ก็จะไปกลับทั้งที่
โอ้เจ้าสิไปเกษตร
ทุกหลานทุกหลานก็ที่กลับทั้งนี้ก็ที่กลับก่อนเขา
ครับ
ไม่ได้ว่าก่อนยาไม่คำจะได้ถึงบ้านจะได้ถึงเกษตร มันได้อยู่
สุขภาพแข็งแรงตา
อืมว่าหมอแปดนี่ก็สิกลับนี่
เอาผู้ใดเนี่ยพี่น้องพี่น้องอยู่นี่ก็มีซั่น
อืมก็
ไป
นี่ก็ค่อยเล่นอยู่นี่
ขอบคุณตา
สิมาหาอยู่คือเก่าต้องมาเลย
ไปถามยาย
ครับ มาซ้ำอีกจักรอบตา
ซื้อเอาหาไปเซาแล้วบัดเนี่ย
มีหมู่นั่นก็สิชวนหมู่นั่นล่ะไป
มาให้หมอตรวจเบิ่งอีกจักรอบครับ อีก
แม่น
ถ้ามันนั่นถึงก็ต้องมาอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ย่างโดนก็เดือนหนึงเนาะ
กลับก่อน
โอ้
จ้ะ
บ่เดียนก็ได้
นี่
อ่า
อ่ะ
อยากมาเมื่อใดก็มาตัว
อืม
อันใส่ละหลานน้อยน่ะเอา
ไหน
ไปเอาไปไปเติมน้ำมัน
เอาละ
อันนี้กำลังคลายกล้ามเนื้อที่พลิก
เอาใบบัว
ไอติมเออยายไว้
กำลังตรวจ
อืม กำลังตรวจ
ไปเดินทางปลอดภัยเด้อตายาย
การตรวจมันสามารถ
แม่หมอเอ้ยกลับกันเลยจ้ะ
สวัสดีจ้า
จ้าจ้าจ้าขอบคุณยาย
จ้าสวัสดียายตาไป
อ่า อ่า
กลับเดินทางปลอดภัย
เอ อสิไปกลับบ้านเลยเด้อบัดเนี่ย
อันนี้คุณหมอกำลังตรวจอาการ
ตามสิบ่เห็นแล้วสิสนอก
กำลังคลำหาเส้น
เจอแล้วเจอแล้ว
<laughs> กำลังคลำหาเส้นหม้องมันเป็น หาจุด
เจอกล้ามเนื้อสะโพกบิดผิดรูปที่นอนคว่ำบ่ได้แล้วหนีบ ปวดช้านั่นเกิดจากกล้ามเนื้อตัวนี้ยังไม่ได้คืนรูปครับ
เราไว้ใส่เอามันบ่ล่ะ
อืม
มันไปวางถิ่นซะ
คุณหมอกำลัง
เออเจอแล้ว
เจอกล้ามเนื้อที่มันผิดรูป
พอเจอแล้วเราก็ตรวจทิศทางของกล้ามเนื้อว่าข้างไหนที่มันผิดรูป
อืม
โดยการโยกดูซ้ายขวาหน้าหลังดูรอยต้านมือ พบว่ากล้ามเนื้อตัวนี้โดนบิดมาข้างหลังมากจะต้องผลักไปข้างหน้า
อืม
แล้วคนไข้เราถึงจะ ปกติเอางอเข่าไป ครับผม
อืม
เรียบร้อย เมื่อมันไปแล้วกดอีกทีอย่างนี้เก็บบอ เก็บบอ เอาแล้วนอนคว่ำท่าเมบดูท่าที่เก็บน่ะ อ่ะช้าบอ เบาขึ้นบอ
มันก็เบาอยู่
อ่ะนอนแข็งหน่อยดูเลยว่ากล้ามเนื้อมัดไหนที่มันผิดรูป
อืม
เมื่อเรารักษาจุดปวดเหมือนรักษาฉุกเฉินแล้วเราก็จะนวดต่อโดยทำ
อืม
นวดตามท่าตาม step ของการรักษาเพื่อตรวจหา
อืม ไล่ไล่เส้นอีก
อ่าเพื่อตรวจหาจุดที่บกพร่องอีกต่อไป
อืม คลำหาหม้องที่มันพลิก มัน
แม่นเลย
เออ ผิดรูปอีก
เฮ้ย นวดก่อนคนตามเป็นพันเลยติดีใจครับ
ฝากติดตาม อ๋อ เลาไปไสล่ะ เอามาคันเดียวกันติอันนั้นน่ะ
อ่าอันนั้นไปน้ำกันแล้ว
อืม ฝากบอก บอกลูกค้านำแหน่ว่าให้ติดตามเพจ เพจหมอโต่นนวดไทยสะกิดเส้น
หมอโต่นก็ไม่ค่อยโพสต์ลงเฟซเรื่องนวด
ครับ
เหตุที่ทำไมไม่โพสต์ลงเฟซเรื่องนวดว่าอยู่ที่นั่นที่นี่เพราะว่าลูกค้าไม่สบายใจทะเลาะกันน้อยใจหมอคล้ายๆกับหมอผ่านหน้าบ้านแล้วไม่ยอมแวะแต่หมอไปจุดที่มัน
อืม อืม
สำจำเป็นที่สุดถ้าจำเป็นที่สุดก็คือจะรีบไปแล้วก็รีบกลับจึงไม่สามารถจะประกาศได้ว่าวันนี้ไปที่ไหน
อืม
คนที่จะนวดคือโทรที่นัดจองคิวไว้เท่านั้น
อืม
นะคะ
อืม มาบ้านหมอซะ มาบ้านหมอ
บ้านหมอสบายกว่า
<chuckles> สบายกว่า
มาหาบ้านหมอเลยสบายกว่า แต่ต้องโทรนัดก่อน อันนี้มื้อนี้ก็น่าซิมไปแล้วสองสามทุ่มเพราะว่ากำลังจะมาอีกจากทางบ้านโหลดอีกสี่
อืม
สี่คน
ครับ แล้วมื้อรุนจะเอาขาตั้งกล้องกับไมค์มาไว้ให้
ครับผม
เอาไมค์มา มา มาเสียบเว้ามันจั่งเสียงชัดเจน
แม่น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 
ให้เกร็ดความรู้ไปนำ
แม่น
สอนไปนำ
คนที่เบิ่งก็สิได้
ครับ
วิจัยโรคเจ้าของถูกว่า
ครับ
น่าจะเป็นอย่างว่าน่าจะกล้ามเนื้อมัดนั้นมัดนี้
ครับ
ปวดจากสะโพกลงเข่าปวดจากเข่าลงมามีน่องหรือกระทั่งปวดจากคอลงทั้งขาทั้งแถบทั้งซีกเราจะได้วิจัยว่าเขาเกิดจากอะไรกล้ามเนื้อส่วนไหนมัดไหน
อืม อืม ครับ ผู้ ผู้เบิ่งอยู่ คัน คันเบิ่งอาการเจ้าของแล้ว เอ้า คือใกล้เคียงก็สามารถ
อ่า
เอ่อ วิ วิจัยเจ้าของได้เลย
โทรมาปรึกษาหมอ
เออ วิจัยโรคเจ้าของได้เลยว่าเป็นหยังคือปวดหม้องนั้นปวดหม้องนี้ ถ้าสงสัยอันใดก็โทรมาสอบถามหมอได้เลย เบอร์ก็แนบในเพจเรียบร้อย เข้าไปเพจก็เห็นเบอร์
ดูลง TikTok
กด ลิงก์โทรศัพท์ได้เลย อันนี้หา หาก้อนเนื้อที่มันผิดรูปต่อ
ไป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  มึงฟังเสียงลง
อาการมึนมึนชาชาปวดหัว อืม อืม
อาการมึนชาปวดหัวเนี่ยให้สงสัยหนึ่งเป็นความดันสูงไหมสองกล้ามเนื้อคอผิดรูปไหมถ้ากล้ามเนื้อคอผิดรูปน่ะทำให้เลือดวิ่งไปเลี้ยงสมองไม่เท่ากัน
อืม
ผลการวิจัยก็จะบอกว่าเมื่อเลือดขึ้นอีกเส้นเลือดใหญ่ข้างหนึ่งขึ้นได้อีกข้างหนึ่งขึ้นไม่ทันผลวิจัยก็คือน้ำในหูไม่เท่ากัน
อืม
น้ำอีกข้างขึ้นได้เต็มน้ำอีกข้างไม่พอทำให้หัวเหวี่ยงเวียนหัว
อืม
อืมอาการเนี้ยถ้าไปเอ็กซเรย์ตามโรงพยาบาลหรือถ้าไม่เกิดจากว่าหินปูนหลุดในหูอะไรประมาณเนี้ยก็จะเกิดจากเกี่ยวกับเส้นเลือดเมื่อท่านไปรักษาในศาสตร์ของวิทยาศาสตร์มาแล้วไปเอ็กซเรย์มาแล้วไปรักษาอย่างอื่นมาแล้วยังไม่หายก็มาแพทย์ทางเลือกได้เลยค่ะ
อืม อันนี้เป็นแพทย์ทางเลือกนะครับ ไปทางแผนปัจจุบันแล้ว ยังหาบ่พ้อ <chuckles> ยังตรวจบ่เห็น
แม่
อืม มาให้หมอโตนตรวจให้ บูชาค่าครูก็ขั้นต่ำก็สองร้อยครับ บูชาครับ
ที่บ้านหมอ
อยู่บ้านหมอ นอกพื้นที่ต่างหาก อืม
นอกพื้นที่ ถ้าอยู่ในเขตพื้นที่ระดับจังหวัดใกล้เคียงก็บวกอีกหนึ่งเป็นสามแต่ถ้าในกรุงเทพก็
อืม
เริ่มต้นที่ ขั้นต่ำห้าร้อย
อืม
ในเขตกรุงเทพ ระยะทางความเสี่ยงมันไกล
อืม
เสี่ยงจากพาหนะรถคนพาไปเสี่ยงจาก
อืม
จุด
มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกเลย
ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ค่าอาหารค่าอยู่ค่ากินที่พัก
ถ้านอกพื้นที่อืม
มันจะมีการบวกเพิ่ม
ครับ
หรือแม้กระทั่งหากท่านพร้อมที่จะดูแลตัวเองไม่สามารถจะเดินทางมาได้ safety ค่าน้ำมันค่ารถ
ครับ
เพื่อจะรับหมอ
ถ้าเรามาเราก็มีค่าน้ำมันมาอยู่ดีนะ
ค่ะ ไปได้
<chuckles> ใช่ ให้หมอไปให้ก็มีค่าน้ำมัน ค่ารถ ค่ารา ค่าคนขับรถ ค่าอยู่ค่ากิน อันนี้กำลังไล่ กำลังตรวจหา อือฮึ หมอโต่นนวดไทยสกิดเส้นนะครับ มีทั้งช่องทาง YouTube Facebook ถ้ามาไม่ถูกก็เข้าไปที่ Google Map พิมพ์คำว่าหมอโต่นนวดไทยสกิดเส้นได้เลย ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับ มาถึงหน้าบ้านได้เลย
อืม เรียบร้อย ในบางจุดจำเป็นที่จะต้องใช้นิ้วเท้า เนื่องจากว่ากล้ามเนื้อมัดใหญ่มันไม่สามารถจะเอามือแกะได้
อืม อืม
หมอโตจะใช้อวัยวะ บางส่วนที่สามารถช่วยเหลือคุณได้คือ ใช้นิ้วเท้าสะกิดกล้ามเนื้อที่อยู่ก้นย้อยน่ะ มันเอามือสะกิดไม่ได้ก็ต้องใช้นิ้วเท้า ซึ่งใช้นิ้วเท้ามีความชำนาญ มากในการแกะเส้นก้นย้อยคือนิ้วเท้านี่แหละค่ะ ออกแล้วเรียบร้อย แล้วก็เปิดลมตามธรรมชาติ
นี่คือการเปิดลม
เปิดลมหลังค่ะ
ลมหลัง ให้เลือดลมไหลเวียนได้ดีขึ้น
เพื่อตรวจ ตามที่จริงนะการเปิดลมนะ เพื่อตรวจให้รู้ว่าเลือดของคุณเดินถึงไหน
อา
ถ้ากล้ามเนื้อมันผิดรูปจุดที่หัวเข่า ความร้อนจะมาถึงเข่า
อืม
ถ้ากล้ามเนื้อผิดรูปอยู่ที่บีน่อง ความร้อนก็จะถึงบีน่อง
อืม
แต่ถ้าไม่มีอะไรหลังจากรักษาเลือดจะถึงฝ่าเท้าโดยตามธรรมชาติ
อาก็จะไหลเวียนได้ดี
คือการตรวจ
เหยียบเบิ่งว่ามัน มันไปฮอดไส แล่นฮอดไส
เออ เพื่อตรวจให้รู้ว่ากล้ามเนื้อเส้นเอ็นตรงไหนมันติดอยู่
อืม
แล้วถ้ามันไปไม่ถึงฝ่าเท้าเราก็กลับมาตรวจอีกรอบมารักษาอีกรอบว่า มันเหลืออยู่ซี่ไหน
อืม
มันเหลืออยู่ซีกไหนกล้ามเนื้อมัดไหน
อืม
ตัวไหนที่มันผิดรูปอยู่ตามลำดับ อันเนี้ยของคนไข้คนเนี้ยหายแล้ว
อืม
อายายตะแคงข้างนี้ กลับหลังหันอ่ะการที่ใช้ผ้าคลุมร่างของลูกค้าเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อปกปิดความบางท่านก็มีความละอายตูดก้นอะไรบ้าง ก็ใช้ผ้าขาวม้าปิดตามธรรมชาติ เพื่อให้เขาสบายใจ
อืม เช็กให้ ตรวจให้ เบิดโตเนาะ ไล่ได้เทิงฮอดล่าง ฮอดล่างฮอดเทิง <chuckles>
ระยะเวลาการรักษาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่าอาการคนที่มากับความเสื่อมที่มา ถ้าความเสื่อมไม่มากก็ใช้เวลา สี่สิบ นาที ห้าสิบ นาทีก็เสร็จ แต่ถ้าความเสื่อมมากป่วยมากเป็นมานานก็ชั่วโมงขึ้นค่ะ
อืม
หมอจึงไม่จำกัดว่าชั่วโมงละเท่าไหร่
อืม
หมอจะเป็นนวดเป็นครั้งละเท่าไหร่ โดยไม่ โดยไม่จับเวลาไม่ดูเวลา
อืม คือดูตามอาการ ตาม ตามโรคของแต่ละบุคคล บางคนก็ใช้เวลานวดรักษาประมาณ สี่สิบ นาที บางคนก็เป็นชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง แล้วแต่บุคคล
อืม
<chuckles> เสียงหัว <chuckles>
เปิดแฮงยันเพิ่นแท้
อันเนี้ยเนื่องจากว่าวันนี้หมอทำงานหนัก
อืม
ตั้งแต่เช้ายันค่ำ ตั้งแต่หกโมงเช้าจนเดี๋ยวนี้หกโมงเย็น
อา
ก็เลยใช้เปิดไฟแสงมันก็สว่างน้อยนิดหน่อยเพราะว่ามันค่ำ อ่า
ใกล้ค่ำแล้ว
เนื่องจากผู้ถ่ายทำก็ติดภารกิจ
อืม
ไม่มีเวลามาถ่ายทำ เพิ่งจะว่างตอนเย็น ก็เลยได้มาถ่ายทำตอนเย็น โอกาสหน้า ถ้าว่างตอนกลางวันจะถ่ายแล้วก็อัดคลิปแบบเป็นเสียงสดๆใส่ไมค์ให้ได้ยินชัดเจนเลยค่ะ
เราจะเอาตัวตั้งกล้องมาตั้งไว้ให้แล้วก็
อ่า ติดตาม เอฟ ซี นะคะ เอ่อ เอฟ ซี วินัยละอองชัย เออ เอฟ ซี คนเก่งจะถ่ายทำแล้วก็โพสต์สู่สาธารณะให้พวกท่านได้ชมค่ะ จะให้หมอต้นทำเองทำไม่เป็นค่ะ ไม่มีเวลาจะทำด้วย แล้วก็ อ่าทำให้ผู้รู้ เพื่อคนที่รอโอกาส รอโอกาสเพื่อจะหายในการเจ็บป่วยครั้งหน้า ได้มาลองรักษาดูเผื่อจะเป็นทางเลือกให้เราให้หลุดพ้นจากความเจ็บปวดก็ได้ ซึ่งโรคความเจ็บปวดที่เกิดจากเส้นเอ็นนี้ไม่ใช่โรคเชื้อโรค แต่เกิดจากการผิดรูปของกล้ามเนื้อเท่านั้น นะคะ จงเข้าใจเข้าจงเข้าใจแบบทาง
พอพอให้ลมมันเข้าได้ไหม พอแล้ว
เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็จะให้คุณหมอให้เกร็ดความรู้ แต่ละช่วงแต่ละตอนว่าเราเราจะแก้ไขปัญหา แต่ละจุดยังไง ถ้าเรา ทำเองจะทำยังไง จะบอก บอกเกร็ดความรู้สำหรับ เอฟ ซี
พยายามติดตามนะคะ เอฟ ซี ก็พยายามจะถ่ายทอด สู่ท่านผู้ชมให้ได้รับผลประโยชน์ได้มากที่สุดค่ะ
อาจจะผู้อยู่ไกลมาบ่ได้ แก้ไขเจ้าของเองได้ก็เฮ็ดเองไป คันแก้ไขบ่ได้ก็มาหาหมอโต่น คันเป็นหลายปวดปวดหลายซี้ก็มาหาหมอโต่นมาตรวจเบิ่ง มาตรวจดูว่า อาการเป็นถึงขั้นไหนแล้ว รักษาได้ไม่ได้ มาตรวจอาการดูก่อนได้นะ
เบาเด้อละยาย นอนทับจังสั้นเจ็บบอ
มันบวม นอนทับจั่งซี้ก็มันก็ เจ็บนอนก็อืม
อันนี้
มันซาบ่ยาย
เดี๋ยวนี้เก็บบอ
ชาชาอยู่ขาล่ะ ชา
เดี๋ยวนี้เก็บบอ
อืม
อันนี้บ่เจ็บ
หายเจ็บแล้วเนาะ
อืม
โอ้ดีใจด้วย ดีใจน้ำเด้อ โรคที่ท่านเป็นเกิดจากการผิดรูปของกล้ามเนื้อ เมื่อเราคลึงกล้ามเนื้อให้เสร็จเส้นเอ็นหย่อนยาน หมอนรองกระดูกกระดูกก็จะเข้าที่ หมอนรองก็จะกลับไปเป็นปกติ เว้นแต่จากคนที่ปล่อยให้อาการเจ็บนานทำให้หมอนรองกระดูกเสื่อมเอียงบาง ไม่ตรง ไม่เสมอกันก็จะทำให้รักษายากหน่อย
อืม
นอนหงายมา
มาได้นี่ไหมนี่หมอน
คุณไปนอนหมอนไป
นี่หมอน
ไปนอนเบิ่งหมอนเร็วๆลูก
หมอน
ไปนอนเบิ่ง นอนหมอนเร็ว
ธรรมศาสตร์
เดี๋ยวถาม
ง่วง
อืม เดี๋ยวถาม จัด
ลมแรงเด้ ตกบ่บุมื้อนี้ <laughs> ลมแรงหลาย ลมเอาหนีก่อน
บางทีก็เป็นเส้นที่ขาหนีบ กล้ามเนื้อที่ตรงบริเวณขาหนีบก็สามารถบิดรูปได้นะคะ
อืม
ถ้าตรงเนี้ยเส้นเอ็นตรงเนี้ยบิดผิดรูปทำให้ระบบเส้นเลือด แดงเลือดดำวิ่งลงขาวิ่งกลับคืนมาไม่สะดวกก็จะทำให้ปวดที่ขาหนีบ แล้วส่งผลให้กล้ามเนื้อขา ตึง ทั้งแถบเลยก็ได้ เราก็ตรวจดูเส้นเลือดใหญ่ตรงนี้ว่าผิดรูปไหมมันตึงไหมเมื่อรักษาเสร็จแล้วมันก็นิ่ม
มาทางนี้
หายได้เหมือนกันทุกอย่างซ่อมได้ค่ะทุกอย่างซ่อมได้
อืม เกี่ยว
รถพังก็ไปร้านซ่อมรถคนพังก็มาร้านซ่อมเส้น
อืม บางคนบางคนเป็นอยู่แต่บ่บ่ได้สังเกตเจ้าของบ่รู้ คือที่
การ การที่ เมื่อบ่รู้กะ กะไปโรงพยาบาล
เออสามเที่ยหรอ
ตรวจหาโรคได้เอ็กซเรย์ได้
อืม
ทำตามแผนปัจจุบันหลักวิทยาศาสตร์ได้
อืม
แต่ถ้า ไม่มีทางเลือกทำแล้วไม่หายก็มาเถอะค่ะ
จั่งหวาน จั่งหวานก็คือปวดหัว ปวดหัว รู้อยู่ว่าเจ้าของปวดหัวก็คือไปหาแต่หมอ หมอก็ให้แต่ยาแก้ปวดแก้ปวดมา แต่ว่าบ่เซา
อืม
เออ เพราะว่ามันบ่ได้เป็นที่ ที่โรคส่วนตัวมันเป็นที่เส้นประสาท เป็นการผิดรูปของกล้ามเนื้อไปทับเส้นประสาท เฮ็ดให้ปวดหัว
ในการรักษาของหมอโต่นที่ได้สามศาสตร์ มารวมกัน
อืม
ศาสตร์ที่หนึ่งคือวิทยาศาสตร์
อืม
ตรวจดูกล้ามเนื้อว่าตัวไหนมัดไหนมันผิดรูปแล้วเอามาวิจัยว่ามันผิดไปด้านไหน
อืม
ศาสตร์ที่สองคือการนวดไทย การนวดไทยคือการวางมือหน่วงเน้นนิ่งเนิบหน้าผาเส้นที่บกพร่อง ศาสตร์ที่สามคือศาสตร์ของแผนโบราณ เมื่อเจอรู้ว่ามันบกพร่องผิดรูปไปด้านไหน ก็ใช้ศาสตร์ของแผนโบราณคือการสะกิดเส้นน่ะ กระตุกเพื่อให้กล้ามเนื้อกลับคืนรูปได้
อืม อืม
แล้วเส้นลมเลือดลมระบบร่างกายก็จะฟื้นฟู โฟตามธรรมชาติ
ถ้ากินยาพวกยาคลายเส้นพวกนี้ช่วยไม่ได้ใช่ไหม
ช่วยได้ค่ะ เพราะว่าฤทธิ์ของยาคือขยายหลอดเลือด แต่ถ้ากินไปแล้วเมื่อท่านยืดหยุ่นหรือออกกำลังกายบางท่านกินเข้าไปแล้วอิริยาบถกล้ามเนื้อมันขยายตัวหลอดเลือดมันขยายตัว
อืม
ก็ทำให้คลายแล้ว สามารถมันพลิกกลับโดยธรรมชาติก็ได้กลับ
อืม
หลังจากกินยาเสร็จเพราะมันขยายหลอดเลือดโฟแล้วเรากลับไปทำอิริยาบถตามทำงานของเราน่ะ
เราหมอนมาผ่ามา
กล้ามเนื้อก็สามารถกลับคืนได้เหมือนกัน แต่มันน้อยมาก
อืม อืม
บางคนที่เป็นมาก มันต้องรอว่าใครจะไปล้วงดึงตัวนั้นมันกลับมา ถ้าแต่ถ้ามันเป็นไม่มากมันก็คืนได้เหมือนกัน กินยาก็หาย
อืมอืม
ตื่นนอนก็มาก็ปกติ
อืม
ได้เหมือนกัน
อืม บางคนเป็นบางบางคนเป็นแล้วก็ไปกินยาคลายเส้นก็ก็หายก็มี
ค่ะ หายได้เหมือนกัน
ถ้ามันเข้าไม่ลึก
ค่ะ แต่ถ้าเข้าไม่ลึกบิดไม่แน่น หรือไม่ปล่อยไว้นาน
อืม อืม
หายได้เหมือนกัน
อืม ถ้าเป็นบ่อยๆ แล้วถ้ามันเรื้อรังแล้วเป็น เข้าลึก
ถ้ามันเป็นบ่อยๆเป็นเรื้อรังแสดงว่ากล้ามเนื้อมัดมัดเล็กภายในน่ะ ระบบเส้นประสาทกล้ามเนื้อน่ะมันบิดลึกไม่สามารถจะกลับคืนมาได้
อืม
ก็ต้องหาทางช่วยได้ว่า
อืม
หาทางช่วยตัวเองให้ได้ว่ามันเกิดจากกล้ามเนื้อมัดไหน
อืม
แล้วถึงจะขยับเขยื้อนมันให้กลับคืนโผล่ขึ้นมาได้
อืม
มันเส้นประสาททับกันไหนก็ใช้การตรวจนี่แหละค่ะ หลักการตรวจโดยใช้มือ เนื่องจากมีความชำนาญเรื่องการตรวจ ยี่สิบ กว่าปีเป็นหมอมา ก็รักษาจากการตรวจวิจัยด้วยมือทั้งนั้น ไม่ว่าเส้นเส้นนั้นจะอยู่ตรงไหน หว่างขาขาหนีบช่องคลอดเส้นเอ็นพลิก บางคนกระดูกก้นกบข้อสุดท้าย เส้นรัด ทวาร
อืม
ถ่ายปวด ก็มารักษาก็เห็นกับว่าดีขึ้นทุกคนค่ะ
อืม เป็นแพทย์ทางเลือก นะครับ ไปหาหมอแผนปัจจุบันแล้ว ยังบ่รู้อาการ ก็มาให้แพทย์ทางเลือกตรวจเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง หมอบอกว่ากินยาก็อาจจะหาย ถ้ามันไม่ไม่ได้เป็นมาก อืม ถ้ากินยาก็หาย แต่ถ้ามันเป็นเป็นมากหรือว่าเส้นมันเข้าลึก การบิดตัวของกล้ามเนื้อมันบิดแรง อืม ยาอาจจะเอาไม่ออก <laughs> ก็ให้คุณหมอตรวจได้ หมอโตน หมอนวดแผนโบราณ อีแม่มี Facebook บ่ครับ
มี
อ่า แม่เข้าไป Facebook แล้วก็ฝากติดตามเพจแหน่ เพจหมอโตน พิมพ์เข้าไปคำว่าหมอโตน ตรงตรงรูปรูปที่มันเป็นรูปเหมือนกระจก ไอ้นั่นน่ะ กระจกแว่นขยายนะครับ พิมพ์เข้าไปคำว่าหมอโตนนวดไทยสะกิดเส้น
อืม
ทุกกระบวนท่า ในการตรวจแม้แต่ช่วงระหว่างขาหนีบขาพับในก็ใช้ฝ่าเท้า ทุกอิริยาบถของกล้ามเนื้อของหมอ
ขึ้นบ่แม่
สามารถไปตรวจวิจัยกล้ามเนื้อของลูกค้าได้หมด
ครับ หมอโตนสระโอตอเต่าไม้หีบนอหนู ถ้าเส้นอยู่เลิกเลิกก็ใช้นิ้วไม้เท้าสะกิดออก
โอ้ยอาจารย์เอ้ยอยู่บ้านหนองแวง
หมอโตน
เส้นขึ้นบ่แม่
ไทยสกิดเส้น